สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวหมูสับนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนผสมก็ จะมีตัวน้ำปลา แล้วก็มีซอสหอยนะคะ อันนี้จะ เป็นน้ำมันนะคะ เราจะไว้สำหรับ ฉีดพ่นภาชนะนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสคลีนนะคะ มีไข่นะคะ มีหมูสับนะคะ อันนี้ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะว่าอยากใส่อะไรจะใส่แบบ พวกผงปรุงรสอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ว่า อันนี้ก็มาสายคลีนก็เลยจะต้องปรุงประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราเริ่มกันเลยนะ ตีไข่เลยนะคะ ตะแคงชามนิดนึงนะคะ เพื่อตีง่าย ใส่หมูสับไปเลยนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ตีเข้ากันนะคะ ไม่จำเป็นต้องตีให้ขึ้นฟูอะไรนะคะ ทำปกติเลย ภาชนะที่ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นสแตนเลสนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็เราก็ใช้น้ำมันสเปรย์หรือว่าน้ำมันพืชอะไรนะคะ ทารอบๆมันนะคะ บางๆนิดนึง อย่างนี้นะคะ หรือใช้เป็นแบบ น้ำมันพืชนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถ้วยพวก เอ่อ ถ้วยธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะติดนะ แล้วก็ ถ้าเป็นถ้วยพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะ ไม่สามารถนำเข้าตัวหม้อทอดได้นะ ของที่อย่างเช่นพวกพลาสติกในเซเว่นอะไรเงี้ย ไม่สามารถนำเข้าหม้อทอดได้นะคะ มันจะไม่เหมือนไมโครเวฟนะ คนละแบบ เทลงไปเลยค่ะ ใส่ในหม้อทอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งเวลานะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะ เอาอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ละกันนะคะ สัก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอแอบดูกันนะคะ ว่ามันจะสุกตอนไหนนะคะ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ แอบดูนิดนึง นี่ หน้าตาแต่ยังไม่สุกนะคะ ดูต่อนะ อันนี้คือ สิบห้า นาทีนะคะ แต่เราดูแล้วมันเหมือนจะยังไม่สุกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงนะ ขอเป็นที่ สองร้อย นะคะ แล้วก็อีกสัก ห้า นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่น่ากินไหม อืม เราชอบแบบหน้าแบบ เกรียมนิดนึงนะคะ ใส่จานนะ อยากให้ดูนะคะ ว่า มันไม่ติดเลยค่ะ ไม่ติดเลย โอเคเลย ใส่จานนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เจียวหมูสับจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ น่าทานไหมคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ